ขอบคุณด้วยครับนักกีฬาทุกๆท่านทุกๆคนครับทะยานเข้ามาสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นคู่สุดท้ายก่อนการปิดขันอย่างเป็นทางการอย่างเต็มรูปแบบครับ
พี่เดี๋ยวผมขอเบอร์ที่ประชารบกวนหน่อย
สองแสนบาทไทยที่อยู่ตรงหน้าใครจะไขว่คว้าไปได้ครับ
ใส่เบอร์ให้หน่อยนะครับแล้วก็แก้ชื่อเมื่อกี้ให้ด้วย
ขอบคุณด้วยครับทางด้านฝ่ายจัดการแข่งขันครับ
ด้นสดไปเลย
และขอบคุณทางด้านทีมงานค็อกเทลไรท์มีเดียครับจัดให้ครับสบันไม้สบันมือขอเสียงตบมืออีกดังๆอีกหนึ่งครั้งหน่อยคร
เอาละ
ับ
เอาแล้วครับนี่เลยครับไฮไลท์ของรายการครับคู่เอกของรายการ วันนี้ครับสามสิบทีมสามวันสี่คืน ต้องบอกว่าพวกเขาคือสองทีมที่ดีที่สุดณตอนนี้
ถ้าเสมอเกินเสมอกันในเกมสองครึ่งเกมการขันจะดีกาจุดโทษสามคนก่อนนะครับในจุดแรกครับก่อนที่จะเป็น sudden death one by one ตัวต่อคนต่อคนครับ โชคดีครับทั้งสองทีมครับทำหน้าที่เต็มที่ครับ สัญญาณมาเวลาเดิน
เอาเลยครับชัยถาวรทักทายก่อนแพะโอ้โหดีแล้วครับเข้ามือแบบพึบพับเลยครับเพิ่มความมั่นใจให้กับทีมงานพิลาบริตครับเปิดเกมขยับกลับมาทางด้านขวาเอาแล้วครับยี่สิบนาทีต้องบอกว่าเป็นเกมยาวเป็นเกมใหญ่นะชาญเก่งนะ
ไหลตอดขึ้นมาแล้วด้านพรชัยเตียบประโคนครับซ้ายมีขวาเติมจบขยับกลับมาด้านในครับเด็กชายธเนศแสงทองก็ย้อนสอนขยับกลับมาเซตใหม่ครับอย่างไรครับทางด้านไทยตะวันลงโลดครับย้อนสอนกลับมาธีรพลแปะเชื่อมในกลางครับได้มาซ้ายมีขวาเติมครับเรือใบพิฆาตกับสมรและพิฆาตหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะเป็น วี อาร์ The Champion ครับ
เอาเลยครับนี่ครับ action แรกก็ดีแล้วครับมาต้องบอกว่ามีการสอบถามกันแล้ว น็อตทเดชครับต้องบอกว่าขวา sniper ครับนี่เลยครับเอาแล้วครับมาดู action แรกทักทายแล้วก็
เปียโอ้
เรียบ
here we go
Everybody go
here we go
Everybody go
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 go ซื้อโท
เอาเลยครับนี่เลยครับแม่ไม่ได้โม้ไม่ได้เกยเอ่ยคำบรรยายเกินจริงครับขวา sniper ล็อกเป้าหมายเข้าตุงตะข่าย
เจ้าพ่อลูกนิ่งเด็กชายน็อตธเนศแสงทองจัดให้จากขวาตอร์ปิโดบกครับยิงแบบ บี เอฟ สิบสองยัดหายแม่นเหมือนจับวางครับ
เดินทางยังไม่ถึงสามนาทีครับต้องบอกว่าโดนบอลยังไม่ครบทุกคนเลยเอาละครับนี่คือความคุณภาพความชัวร์ของทีมงานระดับห้าดาวไม่ใช่ไก่ย่างนะ
ด้านหน้าจักรยานวินุชจักรยุทธ์วานิชครับเจ้าชายเฟิร์สย้อนมาด้านหน้าเจ้าไว้ไว้ช่วยไปพักขยับมาด้านหน้า เอฟ สิบหก อย่างด้านสุนิพงษ์เหล่าพรครับ
เอาเลยครับทางซ้ายครับลากกระชากมาตักมาลูกนี้บ้าบอลมันปิ้นส้นตีนนิ้วก้อยไปหน่อยครับเอาเลยครับเปิดมาน็อตทเดชเกี่ยวบอลลงได้สวยดูดบอลลงได้ดีขวา sniper ให้มาใหม่ครับอนันตชัยปู่ดำยังไงคนละทิศคนละทางต้องกลับมาแก้ต้องกลับมาไก่ใส่ใหม่ครับเอาเลยครับดีครับโยกพยายามจะดึงคือหลุดไม่เอาแล้วครับดีครับความสามารถส่วนตัวของเขาต้องบอกว่าเหลือรับประทานซ้ายแล้วก็
เบี้ยง
น็อตทเดชแสงทอ
แสงทอ ง
เออ เอาละครับความคมความชัวร์ครับนี่แหละครับนัดชิงชนะเลิศครับไม่ประมาท คุณภาพจัดเต็ม
ใส่ให้เต็มข้อลอยเต็มเหนียวฟัดได้เต็มที่ก็ตามอยู่ตรงนี้สองตุงนั้นก็ด้านทัพสมรและพิฆาตทางด้านทัพเรือใบพิฆาตจากทางด้านมิลามานินครับหนึ่งทีมจากอยุธยาและหนึ่งทีมจากจังหวัดจันทบุรีครับ
กองเชียร์มิลามารินยังเชียร์อยู่ไหม
ยาฮู
ยังเชียร์อยู่ไหม
ยาฮู
ไทยถาวรขอเสียงหน่อยเร็ว
ยาฮี
เอาเลยครับไปกันต่อล่อกันใหม่ใส่กันอีกครับหนักในเกมเป็นกำไรของคนดูครับแต่นักกีฬาทั้งสองทีมมีความมาตรฐานไม่ทำร้ายกันแน่นอนครับเอาเลยครับมาเหลี่ยมนี้ยังไงครับณัฐเดชได้บอลครับเกี่ยวเท้าซ้ายเปิดโด่งๆเปิดพุ่งๆขึ้นมาแล้วครับนี่นพรัตน์สกุลออสคืนมาใหม่ครับณัฐพรครับลิงโบอาครับเกี่ยวส้นตีนยกกระยับกลับไปใหม่ครับให้มา
บีมาหาจังหวะเรด้าเหนียวอยู่ครับ
เอาเลยครับนี่เลยครับมิลาบลินครับมาชุดใหญ่ซ้ายแล้วก็
เปี้ยงเปี้ยง
แล้วก็ ไม่ได
ใครเห็น้ก็ว่าเข้า
เดี๋ยวกูเอาเอาโถนเฟี้ยงเลย อู้ดีครับอัจพลรู้ธรรมครับ
เซ็นสัญญาบัตรมาโยกย้ายจากทอเจริญทรัพย์อยุธยามาในสีเสื้อสโมสรไทยถาวรรุ่งโรจน์และเป็นทางด้านรายการที่สองของเขาด้วยครับ
แล้วก็ เรียบ
เปี้ยง
เรียบ
สือโท
ยูบิดิโก
ยูมาดิโก
ซูโท
สือโท
นี่เลยครับผู้บรรยายมือผู้บรรยายไม่มองไม่ได้แล้วก็ได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลขเจ็ด ไคนอวรเชษฐ์ปะภัยภาค
พ่อแม่พี่น้องจ๋าเราทะยานเข้าสู่หนึ่งหมื่น user
หนึ่งหมื่นคนนี่เก้าพันคนเป็นเจ้าของเว็บครับเอาละช่วยบล็อกด้วยนะช่วยบล็อกด้วยนะเอาเลยครับไปกันต่อล่อกันใหม่ครับดีให้มาใหม่ครับนี่แหละครับต้องบอกว่าเครื่องจักรสังหารครับหมายเลขยี่สิบห้าดีโหจัดประหลัดไม่ต้องบอกครับเปิดมาอนันตชัยยังไงครับนพรัตน์ใส่ซ้ายโด่งๆจุดพลุขึ้นมาดีเลยครับแม่มงสกัดจังหวะแรกไว้ได้ดีครับตีขยับกลับมาใหม่ครับจังหวะสองระวังกันด้วยปั๊มกันมาปั๊มกันไปครับเข้าทางของนี่ครับกับพี่วันนี้อำเภอถึงจะปิดไปแล้วไม่เป็นไรครับคลิปมีครับมาดูเหลี่ยมนี้ครับเหลี่ยมเท้าซ้ายของเจ้าชายประภาคารแล้วก็
จากกายุดเปียเอ้ย
เรียบเอ้ยไอ้เสา
ไม่รักดี
กูจะเกิดซะหน่อยไอ้เสา
ไม่รักดีเปี้ยง
แล้วก็ แล้วก็
เปี้ยง
โอ้โห
โอ้มวย
แล้วครับโยกขยับกลับมาใหม่ครับสำหรับทีมงานไทยถาวรลูกโลดของดีจากอยุธยาครับแล้วก็ขวากดลูกนี้ตะปบไม่ได้จังหวะแรกครับต้องบอกว่าลิงโบอาวันนี้ประมาทเผลอหลับไม่ได้ครับต้องบอกว่าเละเทะเลยในทีเดียวเอาซ้ายเตะขึ้นมานี่แหละครับเก่งคอรอโขกเก่งกระโปกรอเคกบอลสองตกลงมาทันไม่ทันครับมิรามารินครับนี่ครับใส่ซ้ายเหลี่ยมขวาได้อยู่ธิติศักดิ์ล่วงลงไปพุทธศิลป์ชี้ให้เล่นต่อไปครับน็อตทเดชไหลมาแล้วก็เรียบ
ขอ เปี้ยง
เรียบ
เปี้ยง
โก
โก
แข็งโป๊กแข็งโป๊กสำหรับนี่ครับผู้เล่นหมายเลขหกครับสิทธิศักดิ์คำโมครับหลุดเข้าไปครับจังหวะสองครับ
โอ้โห
ตัด cut back มาแล้วก็เข้าวัดเรียบร้อย
เจ้าตัวจะออกอยู่แล้วขอฝากผลงานการ cutback ไปก่อนครับส่งออสตาร์หนึ่งคนลงไปคือทางด้าน วัชรพงศ์สุบินทางด้านเจ้าเมสซี่เอครับมีการบาดเจ็บครับทางด้านพี่ลิงครับมีการบาดเจ็บครับ ทีมแพทย์ครับสัญญาณหยุดเกมจากทางด้านอาจารย์ภูมิลินคำลื่นพุทธศิลป์ที่หนึ่งครับทีมทางด้านทีมงานทีมแพทย์ทีมงานมิลามาลินครับ
ครับเลยเชิญได้เลยนะครับมาหาต้องวอร์มแล้วนะครับสำหรับดีครับทีมงานผู้รักษาประตูสำรองครับพี่แล็กบัณฑิตศึกษากันต่อครับมีรามาลินครับในนี่ครับร่องน้ำฝั่งซ้ายสิทธิพงศ์สิทธิพงศ์ครับจังหวะสองไงดีดเข้ามาเหลี่ยมเท้าซ้ายให้มามิลามาลิน
จากเอฟ สิบหก นะสุริพงษ์เหล่าพรครับเหลือใบพิฆาตทางด้านมิลามาลินครับ
เอาเลยครับนี่เลยครับชาเคครับสิทธิพงษ์เหล่าพรครับมาให้ออกมาทางด้านซ้ายจับแล้วก็หาจังหวะแทงคมๆมาคมจัดครับลูกนี้ แหมแล้วก็ตบมือดังๆให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมในยกแรกครับ
สัญญาปีครับที่ว่าการอำเภอบ้านฉางครับสัญญาณมาเวลาเดิน
ซ้ายโอ้โห รับไม่ให้กำลังใจกันเลยครับนี่ครับมา อาจารย์เบียร์ครับ
บอลชัยเตะประโคนก็ซ้ายมีขวาเติมลากเลยจีบี้มาทางด้านไทยตะวันลูกโลดแต่มันนั้นเมสซี่เอวัชรพงศ์สุบินเลย
แล้วก็
เฮ้ย
ไม่ตรงกรอบครับชาเก่งหาดังซ้ายอ้าวนะครับ ดักได้ครับเปิดไกลๆมาล้มสกัดไม่ได้เบสซีเอครับวัชรพงษ์ล่วงลงไปพุทธศิลป์เฮ้ย
ฟาวฟา
เฮ้ย แล้วก็ไม่เป็นไรครับขอบพระคุณมากๆครับพอครับโอเค
ว
action แบบนี้
หน้าผู้เล่นหมายเก้าสี่ข้างหน้าสุริศักดิ์บอสคิงคิงกันเลยครับ เงยหน้ามองไทยถาวรลูกโลดเปี้ยง
แล้วก็
เรียบ
แล้วก็
เรียบ
รอย ยูบิดิโกซูโชน
เปลี่ยนยี่สิบห้าด้วยครับพรชัยเตบะคนออกมาครับจะส่งทางด้านสมบัติลงไปเล่นแทนครับ
เอาเลยครับนี่เลยครับผู้ทำประตูได้แก่ผู้เล่นหมายเลขเก้าบอสคิง
ส่งทางด้านอนันต์ชัยพักแต้ลงไปครับพอหนุ่มหัวต้องเหลืองลงไปเรียกคอนเทนต์บ้างครับ
โอ้โห เอาเลยครับโยกขยับกลับมาใหม่ครับไม่ช้อไม่ห่อไม่เหี่ยวอยู่แล้วครับดีครับ สายเลือดบิรามาลินครับให้มาใหม่ครับไปกันต่อครับดีเลยครับต้องบอกว่าบิรามาลินนี่สู้อยู่แล้วครับมาใส่หมดหยดติ๋งติ๋งติ๋ง
ล็อกเป้าหมายเรดาร์สวยเจ้าชัยบาคารจักรยานแว่นมนุษย์คู่กับทางด้านเนปาลซ้ายไวตาสุวิทยานาศิลาครับพอพอพร้อมแล้วพอพอพร้อมแล้วเปียกเรียบร้อย
แล้วก็ แล้วก็
ซื้
เช
อโต
เอาเลยครับนี่เลยครับตามขยับกลับเข้าไปอีกครั้งวรเชษฐ์กนิษฐ์ศรีบำเพ็
คุณที
ญ เอาแยะ คุณทีผมสองที
ติดเบิ้ลนะพี่อาร์มเนี่ย
โอ้โหความจริงน้ำเดียวกูก็ไปแล้ว เอาละครับนี่แหละครับเขยับกลับมาใหม่ครับเอานี่แหละครับทางซ้ายป้ายขึ้นหน้ามาได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ครับดีสตีนครับบอลลอยโด่งๆนี่แน่
พักออกแต่ฝั่งในการนั้นเจ้าบัณฑิตบิดเข้าซ้ายหักเข้าขวาหาจังหวะจบจังหวะจ่ายแกก็อยู่ทางด้านเด็กชายในสังทองตั้งป้อมสวนแม่
แล้วก็
แล้ว
แล้วก็
แล้ว
มาต้องบอกว่านี่แหละครับความผิวของเขาครับนี่ครับผิวไหวดังสายน้ำครับ
ด้านขวาก็อย่ามาโอกิติคุณภาวงศ์ฟังเข้ามาครูแอมศักดิ์วิทย์นี่มาแต่งหนึ่งจังหวะขยับมาหลอกจ่ายแล้วหัวได้ซ้าย
เฮ้ย
เฮ วาดิโก
ซ้ายพุ่งพุ่งซ้ายโคตรสุดลูกนี้ต้องว่าสวยสดงดงามครับแม่ต้องบอกว่าผู้เล่นหมายเลขสอง
เด็กชายทางด้านครูแอมศักดิ์วิทย์นิ่มมา
ชื่อนี้การันตีคุณภาพ
ถอดบัณฑิตออกมาครับส่งนั้นได้เก้าสิบเจ็ดขยับเสริมเติมกันลุกลงไปเล่นแทนครับเรียวไทม์ตรงนี้ต้องบอกว่า เหมือนจะเปลี่ยนสกอร์ผิดด้วยนะครับน่าจะห้าประตูต่อหนึ่งใช่ไหมครับตรงนี้ครับ หาจังหวะได้เปลี่ยนประตูไปเล่นด้วยก็ไม่ลามาลินนันเนปายสุวิทยานำศิลาครับเตรียมที่ขยับเสริมเติมกันลุกลงไปแล้วเจ้านิวโอนินนัทวุฒิออนอินครับ
แล้วก็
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 เรียบร้อยโก
โก เอาเลยครับนี่แหละครับหกประตูต่อสองครับ ทำไปทำมาครับ ขั้วดับไฟ
ถอดจากนั้นเด็กชายในแสงทองออกก็ได้เจ้านอนก็ส่งนั้นได้ผู้เล่นหมายเจ็ดโรนัลโดเมืองไทยก็อนันต์ชัยปู่ดำลงเล่นแทนครับและได้มิลามารินถอดทางด้านเนปายซ้ายไวตาสุวิทยานาศิลากออกครับส่งทางด้านอาวุธหนักลงไปครับด้านจากอาวุธวิวัฒน์วานิชครับ
โอ้โหสงสารบอลบอยกูไว้เดินยังกลับไม่นั่งไม่เท่าไหร่เลยเดินมาอีกแล้วครับชะงับ
ลูกสุดท้าย
ชะงับนำสี่ช่วงตัวนะครับสำหรับทีมงานไทยถาวรลูกโลดไม่มีแผ่วไม่มีถอยไม่มีอ่อยไม่มียอมครับทางขวามาแล้วครับนี่ครับซ้ายมีเติมครับขวามีแต่งแล้วก็ เรียบ
เรียบร้อยดับ
ดับไฟ
ไฟ
ตบมือ
ซื้อโท
นักกีฬาขอโทษขออภัยกันก่อนครับชัยชนะเดี๋ยวเรามายินยินเขาเรียกว่ายินดีด้วยกันครับจังหวะนี้ครับมิตรภาพสำคัญที่สุดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ถ้าแฟร์เพย์ถูกใจขอเสียงตบมือดังๆให้กับเขาทั้งสองทีมคร
ขอัเสียงตบมือดังๆหน่อยครับ
บ เอาเลยครับเดินทางมาถึงสุดท้ายท้ายสุดงานเลี้ยงจะมีวันเลิกลาการจากลาเป็นเรื่องของธรรมชาติ จบลงแล้วครับ We Are the Champion ได้แก่ทีมงานไทยถาวรลูกโลดของดีของเด็ดจากอยุธยาเมืองเก่าเป็นกำลังใจให้กับทีมงานจากจันทบุรีมิรามารินครับพวกเขาหัวใจใหญ่กว่าตับวันนี้จบลงแล้วลำดับถัดไปครับเราจะมีพิธีการสักเล็กน้อยขอบคุณพ่อแม่พี่น้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเชียร์เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆครับวันหน้ามีโอกาสเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ใครยังไม่กลับครับชื่นชมชื่นมื่นกับบรรยากาศแชมเปี้ยน